สวัสดีค่ะ พบกับ Pa Duern Channel อีกแล้วนะคะ ป้าเดือนคนเก่าสาวเดือนคนเดิมนี่เองนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะนะคะ ที่คอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าเดือนตลอดมานะคะ แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้ป้าเดือนทุกๆ กดไลค์กดแชร์นั่นคือกำลังใจของป้าเดือนนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะพี่น้องจ๋าที่มาเป็นกำลังใจให้ป้าเดือนตลอดมาเนาะคอยมาฟังป้าเดือนเมามอยอยู่สู้คลิปไป ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะ แล้วก็ขอให้พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงสู่ผู้สู่คนนะพี่น้องจ๋าขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะ จะว่าไปแล้วเนาะเพื่อนๆจ๋าชีวิตของคนเราน่ะไม่ต่างกันจริง ๆ แล้วแต่บุญภาวาสนามาของคนเราในแต่ละคนที่ทำเอาไว้เนาะนะคะ บางคนทำดีมามากมายเนาะก็ยังไม่ได้ดี แต่บางคนทำดีไม่ได้ทำอะไรเลย ก็รู้สึกว่าจะโชคเข้าข้างเขาซะเหลือเกินเนาะนะคะ แต่เรื่องนี้ป้าเดือนอยากจะเล่าให้ฟังว่า มีผู้หญิงเราหลายคนเนาะอยากจะมาแต่งงานอยู่ที่นี่นี่นะคะ อยากแบบว่าไม่ใช่ว่าอยู่ที่นี่ที่เดียวนะคะ ทั่วไปคืออยากแต่งงานกับฝรั่งพูดง่ายๆเนาะนะคะ แล้วผู้ชายที่วัยใกล้เกษียณเนาะนะคะ เพราะว่าคิดเอาไว้แต่ว่าผู้ชายที่ใกล้เกษียณเนี่ยคือหนึ่งเขามีเงิน เพราะทำงานมานานนะคะ เพราะทำงานมาหลายปีจนกระทั่งเกษียณเขาก็มีเงินเก็บมีเป็นกอบเป็นกำแล้วมีบ้านมีที่ดินอะไรมากมาย แต่ส่วนมากแล้วจะเป็นอย่างนั้นนะคะ ผู้ชายที่เกษียณแล้วส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นเนาะนะคะสำหรับที่นี่นะคะสำหรับที่นี่แต่ที่อื่นเนี่ยป้าเดือนไม่รู้นะคะ เอาแค่ว่าที่ป้าเดือนรู้ก็แล้วกันเนาะนะคะ แล้วก็สำหรับหนุ่มๆที่เพิ่งเรียนจบมาใหม่ ๆ อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เพิ่งจะทำงานนะคะ เงินเขาก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่เนาะเขาก็พอใช้จ่ายไปเท่านั้นเองนะคะ และสาวๆหลายคนที่ป้าเดือนเห็นนะคะ แล้วก็มาคุยกับป้าเดือนด้วยนี่แหละว่าเขาอยากแต่งงานกับฝรั่งที่ใกล้เกษียณหรือว่าเกษียณแล้วนะคะ เพราะว่าผู้ชายที่ใกล้เกษียณเนี่ยหรือว่าเกษียณแล้วเนี่ยเขาจะหนึ่งอย่างที่ป้าเดือนพูดไปเขามีเงินสองเขาไม่อยากที่จะมาอยู่ที่นี่นานนะคะ อยู่ต่างแดนคือต่างแดนนะมันไม่ใช่บ้านเมืองของเรา ทุกคนก็อยากจะกลับบ้านเราเนาะนะคะ เพราะว่าความเคยชินของคนเรามันไม่เหมือนกัน เราเป็นคนเอเชียแล้วก็มีความเคยชินแบบบ้านๆของเราเนาะอยู่ที่นี่เขาก็ความเคยชินแบบที่นี่ แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาคิดแต่ว่าถ้าเกิดว่าแฟนเกษียณแล้วเนี่ยเราก็จะไม่อยู่กันที่นี่แล้ว เราก็จะกลับไปอยู่เมืองไทยกันนะคะ หลายครอบครัวก็คิดอย่างนี้เหมือนกัน หนึ่งในนั้นก็มีป้าเดือนด้วยนะคะหนึ่งในนั้นก็มีป้าเดือนด้วย คือคิดเสมอว่าเมื่อเกษียณแล้ววัยเกษียณของเราแล้วเนี่ยเราไม่ได้ทำงานแล้วใช่ไหมคะ แล้วทีเนี้ยเราก็จะกลับไปอยู่เมืองไทยกัน เพราะว่าเอาชีวิตที่เหลือไปใช้ความสุข ไปมีความสุขกันสักเล็กน้อยก่อนที่เราจะทำอะไรไม่ได้เนาะนะคะ ทีนี้ เพราะว่าเพื่อนๆ Pa Duern ก็บอกว่าถ้าเกิดมีผู้ชายคนไหนก็ตาม ที่เขาอยากจะได้ผู้หญิงแต่งงานเธอบอกฉันนะ แล้วฉันอยากไปแต่งงานก็เธอก็เสนอฉันให้เขาด้วยละกันถูง่ายจังเลยแม่คุณจ๋า <laughs> เขาพูดนะง่ายนะแต่ Pa Duern ทำไม่ได้แต่ Pa Duern ก็ไม่เคยทำให้ใครหรอกนะคะ Pa Duern ไม่คิดที่จะทำในทางสายนี้นะคะเพราะ Pa Duern กลัวว่า วันหนึ่งถ้าเกิดว่าเขาไม่ดีกันหรือว่าอะไรเงี้ยมันจะเป็นความผิดของเรานะคะ Pa Duern ไม่เคยทำในตรงนี้เลย แล้วก็ไม่เคยทำให้ใครไม่เคยติดต่อให้ใครด้วยนะคะไม่ทำหลายหลายคนที่เกษียณแล้วเนี่ยในเยอรมันที่ Pa Duern เห็นเนี่ยเขาก็กอบโกยเงินเกษียณของเขาน่ะไปปลูกบ้านไปซื้อที่ดินกันที่เมืองไทยนะ แล้วก็ไปทำมาหากินกันอยู่ที่เมืองไทยอย่างมีความสุขกันหลายครอบครัวเลยนะที่ Pa Duern เห็นเนาะนะคะ แล้วทีเนี้ย สาวๆทางบ้านเราอ่ะ สาวไทยมาแต่งงานที่เมืองนี้แล้วก็พอเกษียณแล้วเขาก็หอบกันไปอยู่ที่เมืองไทยเขามีบ้านมีรถมีที่ดินมีอะไรหรูหรามากมายอะไรอย่างนี้เนาะนะคะ หลายๆคนก็อยากจะเป็นอย่างเขาสิใช่ไหมนะคะก็อยากจะแต่งงานกับผู้ชายวัยเกษียณเพราะว่าผู้ชายวัยเกษียณมีเงินคิดอยู่อย่างเดียว แต่ไม่คิดนะคะว่าบางคนน่ะ เขาคิดแต่ว่า ผู้ชายมีเงิน แต่บางคนไม่คิดว่าผู้ชายบางคนที่เขาเกษียณเขาไม่ได้เงินเยอะขนาดนั้นนะ อย่าคิดว่าพอเขาเกษียณแล้วอะไรแล้วเนี่ยเขาจะได้เงินเดือนเต็มเม็ดเต็มหน่วยกันทุกคนอย่างที่เราเห็นเขาไม่จริงนะคะอันนั้นไม่จริงและอีกอย่างหนึ่งตรงที่ว่าแล้วแต่งานที่เราทำด้วยนะคะอย่างสมมุติว่าเราทำงานดี งานใหญ่โตหรูหราเงินเดือนเราสูงนะคะถ้าเงินเดือนเราสูงเราก็จ่าย เบี้ย เกษียณของเรามากนะคะรัฐบาลเขาก็หักไปเยอะแต่เมื่อเราถึงวัยเกษียณมา เงินที่เขาหักไปน่ะเขาสะสมเอาไว้เราก็ได้เงินนั้นน่ะเป็นเงินก้อนใหญ่นะคะ รัฐบาลเขาก็ให้เราเงินเดือนสูงเพราะว่าเราจ่ายไปสูงในเงินเดือนของเราที่จ่ายไปแล้วบางคนน่ะเงินเดือนน้อยเงินทำงานไม่เยอะหรือว่าทำงานไม่ครบเกษียณบางคนน่ะอาจจะไปเป็นหนุ่มเนี่ยมัวแต่ไปเที่ยวเต เฮฮาอยู่ทั่วบ้านทั่วเมืองไปทั่วแบบว่าไม่ทำงานทำการอะไรอย่างเงี้ยพอใกล้จะเกษียณแล้วกลับมาทำงาน จนกระทั่งอายุครบเกษียณทีเนี้ย รัฐบาลเขาก็ดูว่าคุณทำงานมากี่ปีนะคะ เมื่อทำงานไม่กี่ปีคุณจ่ายเงินเกษียณไม่เยอะเขาก็ให้เงินเกษียณคุณไม่เยอะนะ อย่าคิดว่าโอ้ยผู้ชายที่เกษียณแล้วเนี่ยเราอยากแต่งงานกับผู้ชายคนที่ใกล้เกษียณนี่จังเลยเมื่อเขา ปลดเกษียณแล้วเราจะได้มีเงินเราจะได้กลับไปอยู่เมืองไทยกันอะไรอย่างนี้นะไม่ทุกคนนะคะไม่ทุกคนเนาะจะบอกก่อนว่าไม่ทุกคนเพราะหลายคนคิดแต่ว่าโอ้อยากแต่งงานกับหนุ่มวัยเกษียณจังเลยเขาปลดเกษียณแล้วเราจะได้สุขสบายเราจะได้ไม่ต้องมานั่งทำงานไปเป็นคุณนายไปเป็นมาดามที่เมืองไทยดีกว่าให้คนอื่นเขาอิจฉาอะไรอย่างนี้นะคะไม่ใช่ทุกคนไปนะคะเพื่อนๆจ๋าไม่จริงทุกคนไปเนาะ อย่างที่ Pa Duern พูดมา ถ้าคุณทำงาน อายุการทำงานคุณไม่นาน แล้วก็เงินเดือนในการที่คุณทำงานนั้นน่ะไม่สูง คุณก็ได้เงินเกษียณไม่เยอะนะคะ เพราะอะไร เพราะว่า Pa Duern รู้จากสามี เขามาเล่าให้ฟังทุกวันว่า ฉันเงินเดือนเท่านี้นะ เมื่อปลดเกษียณไปน่ะ ฉันจะได้เงินแค่นี้นะ เราจะอยู่กันได้ไหมสองคน แล้วเมื่อฉันเกษียณไปแล้วน่ะ แล้วเราจะไปเที่ยวเมืองไทยกันน่ะ ถ้าเราไปแล้วเงินเราเกษียณแค่นี้น่ะ เราจะพออยู่พอกินกันไหม อันนี้คือเป็นการวางแผนล่วงหน้ากันอยู่ตลอดเวลานะคะ สำหรับ Pa Duern กับแฟนเนาะนะคะ เราจะมาคุยกันอยู่ตลอดเวลาว่าเงินเกษียณได้เท่าไหร่ จะมีค่าใช้จ่ายอะไรกันบ้าง เราจะคุยกันถึงได้รู้นะคะว่า อาการที่เราปลดเกษียณแล้วเนี่ย เราจะไม่ได้เงินเกษียณมากมายอย่างที่สาวๆหลายคนคิดกันเนาะนะคะ แล้วก็อย่าไปหวังอะไรมากมายนะคะว่าเงินของเขานะคะ ถ้าเขาให้เราก็ได้ ถ้าเขาไม่ให้เราก็ไม่ได้ แล้วถ้าเกิดว่าแต่งงานกับผู้ชายวัยเกษียณไปแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราต้องเลิกลากันไปเนี่ย เงินเกษียณก็ยังติดตัวเขาอยู่นะ ไม่ได้มาถึงเราเลยนะคะ <laughs> เนาะ ลาไปแล้วนะคะ คลิปนี้เอาเป็นแค่พูดเรื่องเกษียณกันก็พอนะคะ ว่าเราจะได้ความรู้เล็กๆน้อยๆว่าสาวๆหลายคนที่อยากจะแต่งงานกับผู้ชายวัยเกษียณเนาะ คิดแต่ว่าเขาเกษียณแล้วจะได้เงินมากมายนะคะ อย่าไปคิดนะคะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน Pa Duern พูดตลอดเวลานะคะ ลาไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า เป็นกำลังใจให้ Pa Duern ด้วยนะคะ บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ